ผมได้สร้างทั้งนรกของจริงและยมโลกในโลกการ์ตูน ผ่านยันต์โซโลมอน ซึ่งผมได้ใช้ศิลานักปราชญ์หรือกระดานบาคาร่าที่จำลองมาจากต้นไม้แห่งความรู้ สร้าง Death Note ขึ้น และมันก็ต้องปิดโลกการ์ตูนขึ้นมา แน่นอนว่าจะต้องสร้างราชานรกผู้สามารถเขียน Death Note ได้ขึ้นมา และเขาจะเป็นราชาผู้สรรสร้างทุกอย่างในนั้น ตอนนี้เท่ากับว่าผมชนะศึกชาแมนไฟท์แล้ว เดี๋ยวค่อยคิดดูอีกทีว่าจะทำอะไร และหลังจากเวลาที่เมลโลต่อรองเท่ากับศูนย์ ผมก็ได้ live stream ทำสงครามกับโลก นี่จะเป็นสงครามโลกก็ว่าได้ ระหว่างราชอาณาจักรโดบิตะกับพวกผู้ใหญ่ที่คิดโกงแม้กระทั่งขนมเด็ก อาเมน และอาเมน จงทำสัญญาขายนี้ให้ข้าพเจ้า มิสเตอร์โก เจ้านายและเจ้าชีวิตของทุกคน ข้าพเจ้าจะใช้ทองคำซื้อทุกอย่าง ขอทวงบัลลังก์ของราชวงศ์คืน